โอ้ตรงนั่งก่อน
ไหนล่ะ เก้าอี้ก็หลายอยู่ที่ไหนเนาะ ไปหามาบ่บอกบ่ไปหา เอาเก้าอี้นั่นเหรอ เอาขอบคุณค่ะ
น้องมัดถ่ายรูปให้น้าบอยหน่อยเย่ไปไหนวะ น้องมัดถ่ายรูปให้นั้น
ถ่ายยังไงวะ
บรรยากาศค่อนข้างจะครื้นเครงนะครับผมวันนี้ มวนซื่นนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ สงกรานต์บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 7,500 ท่านสวัสดีครับผมทุกคน โอ้
น้ำไฟมันเย็นกันยังไง น้ำไฟมันเย็นกันยังไง
โรคไข้ไข่เจ็บตะไหลหนีไปน้ำนา อุปสรรคของลูกของหลานกายหนีไปน้ำนา
ใจเลย
อันนี้บ่ได้สนใจ
นะ เพชรยังไม่ลองน้องเพชรยังไม่ลอง
พี่วิทย์เอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้นเอาไปทางนู้นเขากล้องอยู่น้ำพอ นั่งลงนั่งลง
มา มันก็อยากเขาไปอยู่
นี่เด้ มาลุกแล้ว อันนี้น้องเพชรนะครับ อันนี้น้องเพชร น้องเพชร
เจ้าได้แล้วไหม
โอ้ยอันนี้คนละทวนคนละทวนโอ้ยอันนี้
มวนกรุ๊ป
ให้ร้านเคย
เงินเจ้าได้แล้ว
โอ้ยให้แล้วเอาคนน้ำหลานตั้งหากอันนั้นหลานอันนี้ของพรตั้งหาก
<laughs>